เวลา 17:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังค์ สิรินธโรอดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารและอดีตประธานสงฆ์คณะธรรมทูตในประเทศแคนาดามรณภาพเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 สิริอายุ 100 ปีเศษพรรษา 80 สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังค์ สิรินธโรเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุลเกิดวันที่ 7 มกราคม 2463 ที่จังหวัดสระบุรีเป็นบุตรของขุนเพ็ญภาชนารมณ์กับนางมั่นบุญทีกุลเมื่ออายุ 11 ขวบเข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดสุปัตนารามจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นบิดามารดาส่งให้ไปอยู่วัดกลางหรือวัดนารายมหาราชจังหวัดนครราชสีมาเมื่ออายุ 14 ปีพระอาจารย์กงมาเจระปุญโญจึงนำบวชเป็นชีปะขาวและเมื่ออายุ 16 ปีบรรพชาเป็นสามเณรณวัดสุทธจินดาจังหวัดนครราชสีมา ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กงมาเจระปุญโญสอนวิชากรรมฐานและติดตามไปปฏิบัติกรรมฐานเดินธุดงค์ในพื้นที่ทุรกันดารต่อมามีโอกาสฝึกปฏิบัติข้อวัดต่างๆกับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรณวัดป่าสัทธารามจังหวัดนครราชสีมาและในปี 2484 อุปสมบทณวัดทรายงามอุทกสีมากลางทะเลจังหวัดจันทบุรีโดยมีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัยข้อวัดและการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นพระอุปถากรวมระยะเวลาถึง 4 ปี ระหว่างนั้นได้บันทึกคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วนำมาเผยแผ่แก่สาธารณชนผ่านหนังสือมุตโตไทยตลอดระยะเวลาที่ดำรงตนใต้ร่มกาสาวพัสตร์สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังค์ สิรินธโรเป็นพระนักปฏิบัติสมถะวิปัสสนากรรมฐาน พัฒนาสังคมการศึกษาและงานเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องเช่นสร้างวัดในประเทศ 15 แห่งสร้างวัดไทยในประเทศแคนาดา 6 แห่งสร้างวิทยาลัยสงฆ์ 2 แห่งสร้างพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์และพระพุทธมงคลธรรมศรีไทยณวัดธรรมมงคลเถาบุญยนนทวิหารตลอดจนสร้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยอาคารโรงพยาบาลสถาบันต่างๆเช่นสถาบันพลังจิตตานุภาพเพื่อสอนหลักสูตรการทำสมาธิให้แก่ประชาชน มีสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดจนมีผลงานหนังสือทั้งอย่างได้รับรางวัลและประกาศเกียรติคุณเป็นจำนวนมาก